ได้ มอนิ่ง
แฟนคลับ แฟนคลับคนไหน
หนาวมาก
เราเราว่านี่แหละแฟน
แฟนคลับ
มากเลย
ที่อยากมาพังอ่ะ
เอออำพราง
คดีนะเนี่ย
เดี๋ยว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 
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
นอนว่า
แบบว้าว
เหมือนถ่ายที่ศาลแพรว
พี่อาถ่ายไหม
ไปโตเกียวเราไม่นอนนะฮะเราจะท่องราตรีกัน
เออฉันจะคอยดูใครจะมาปวดท้องอะไรอย่างนี้
ไม่มีแล้วครับ
อ่ะเต็มตัวนะคะ หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะพี่ หนึ่งสองสาม โอ้ยตรงนี้แสงดี
ถ่ายให้แม่ดูก่อน โทรไปถามแม่แม่เป็นยังไงบ้าง หล่อ
เดี๋ยว
อันนี้ผมยังตั้งอยู่นะแต่เดี๋ยวจะไม่ตั้งแล้ว
ตรงนี้นะคะ ได้ค่ะ จะฝากพี่พรได้เลยค่ะ
ช่วยช่วยช่วยถ่ายนะคะ
ไปนะคะ ตรงนี้นะคะ
ดูเย็นนะ ดูมีแดดแต่ก็เย็น
แต่ไม่เย็นนะคะ ทุกคนเลยนะคะทุกคนนะคะ
นี่คนนี้คือพี่ดาว จากทีมดูแลเราอย่างดีเลยนะคะ สดให้แฟนคลับดูหน่อย คิวถ่ายรูป
แซว
บอกแกน้อยๆหน่อยโอ้โหน้อยๆหน่อยอย่าอย่า
พี่ยิ่งสวยอะครับยิ่งแซว
อย่าแซวแม่
อ่าอ่าอันนี้กล้องอีกกล้อง
ไปไหนเช้านี้
เช้านี้กำลังจะเดินทาง ไปโตเกียวแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไปสนามบินนะครับผม แล้วก็ แต่ว่าก่อนจะไปโตเกียวเดี๋ยวไปตลาดก่อน ชื่อตลาดว่า
ตลาด
ตลาดเช้า บ้านเราว่าตลาดเช้า
Morning Market Morning Market
Morning Market เดี๋ยวไปซื้อ ผัก เอ่อปลาเปอร์อะไรมาทำกับข้าวกินกันนะครับ
ตลาดตลาด
จ่ายตลาดกัน อ๋อมันเปลี่ยนกล้องหน้า
หนาวมากใช่
หนาวมาก
ไปแล้ว เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะ